เมื่อก่อนผมเคยเป็นคนที่กลัวความผิดพลาดมาก ทำอะไรนิดหน่อยก็กังวลไปหมด กลัวไปหมดว่ามันจะไม่ดี จนวันหนึ่งผมตัดสินใจทำโปรเจกต์ใหญ่มาก ลงทุนไปเยอะ ปรากฏว่าเจ๊งไม่เป็นท่า ตอนนั้นรู้สึกแย่มาก คิดว่าตัวเองล้มเหลว เพื่อนๆก็เข้ามาให้กำลังใจ เฮ้ย ไม่เป็นไรเว้ย เริ่มใหม่ได้ แต่ในใจผมมันดาวไปแล้ว จนกระทั่งได้คุยกับอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าความผิดพลาดไม่ใช่ความล้มเหลวนะ มันคือบทเรียนราคาแพงต่างหาก ท่านยกตัวอย่างนักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นหลอดไฟ เขาล้มเหลวกี่ครั้งกว่าจะสำเร็จ ตอนนั้นเองที่ผมเริ่มคิดได้ว่า จริงด้วย ทุกความผิดพลาดมันสอนอะไรบางอย่างให้เราเสมอ ผมเริ่มวิเคราะห์ว่าพลาดตรงไหน เรียนรู้อะไรได้บ้าง แล้วเริ่มใหม่ สุดท้ายผมก็กลับมายืนได้อีกครั้ง แถมแกร่งกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะครับ ล้มได้ก็ลุกได้เสมอ ความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบันไดที่พาเราไปสู่ความสำเร็จต่างหาก